นี่เธอรู้ไหมตั้งแต่เปิดร้านมา 6,000 จานแล้วนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ สมคำล่ำลือ อันนี้ก็ Basque burnt cheesecake ค่ะ เนื้อละเอียดมากค่ะ กินดีๆก็คือละลายในปากเลยนะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เฮ้ตกใจงงก่อนทุกคนต้องงงก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทีมงานเขาติดต่อบีมมาเขาบอกว่าเนี่ยจะพามารายการร้านไม่ลับฉบับมิตรแล้วก็อ๋อที่มีพี่อาร์ตกับพี่วูอะไรอย่างงี้แล้วเราแบบได้มาเป็นแขกรับเชิญ สรุปยังไงคะพอมาถึงวันจริงยังไงพี่พูดโดนเท บีมโดนเทค่ะทุกคนฉะนั้นวันนี้บีมก็เลยจะมาเปิดรายการใหม่ เคลมบีมเคลมแล้วว่ารายการนี้ก็เป็นร้านไม่ลับฉบับมิตรแบบ featuring บีมบีมนี่ไงเห็นไหมที่ตั้งชื่อคลิปอย่างนี้เลยนะเพราะว่าหนูอ่ะดำเนินรายการเองคนเดียวด้วยวันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาทานที่ร้านคาเฟ่ที่บรรยากาศนะคะสุดแบบ homey แล้วอีกอย่างนะคะร้านนี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็นร้านของเพื่อนบีมค่ะเป็นร้านเจ้าประจำที่ทุกครั้งนะคะบีมจะต้องมาร้านนี้ตลอดเลยนะคะชื่อว่าร้าน Knock Knock Cafe and Bar ค่ะอยู่อารีสัมพันธ์ค่ะซอย7งั้นเราไปดูกันดีกว่า ตอนนี้ประมาณบ่ายๆ ตอนนี้คนจะยังไม่ค่อยเยอะวันธรรมดาค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นะก็คือแน่นต้องจองมาก่อนจะได้โต๊ะดีๆค่ะทุกคน คือจริงๆตรงนี้ก็มีไปที่นั่งด้านนอกนะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าเขาจะมีอาพานี้ก่อนนะก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น พาทัวร์อันนี้นะคะก็เป็น snap box นะคะ ก็คือเขาจะมาตั้งตรงนี้ คือวัยรุ่นช่วงนี้เขาฮิตมากนะกับการถ่ายรูปแบบว่าเป็นตู้ถ่ายรูปอะเขาก็จะฮิตกัน ก็นี่มีรูปหนูปะวะติดอ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นยังนี่หนู นี่โผล่แค่แว่นเพราะว่าถ่ายกัน7คนจะบ้า จริงๆแล้วก็คือถ่ายได้เลยนะคะก็แค่120 บาท Snapbox จริงๆเขาก็มีหลายสาขาเหมือนกันนะอันนี้บิมไม่แน่ใจเขาก็มาตั้งไว้ไปข้างในดีกว่า คือร้านนี้เป็นร้านประจำบีมค่ะบ้านบีมไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ว่าคือเพื่อนอะอยู่ที่นี่ก็คือแก๊งเนี้ยก็คือจะเป็นแก๊งที่แบบว่ามีสิทธิ์แบบรู้จักกับศิลปินเยอะอะก็เลยจะมาเจอกันที่นี่บ่อยๆ ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ บรรยากาศเขาก็จะแต่งเป็นแบบว่าคาเฟ่ homey homey นะคะ ที่เนี่ยไม่ได้ขายแค่ช่วงกลางวันอย่างเดียวนะคะ แต่เขาขายจนถึง3 ทุ่มเลย กลางคืนก็จะเป็นบาร์ค่ะ ซึ่งปกติแล้วเอาจริงๆนะตรงๆนะคือบิมไม่ได้มาช่วงกลางวันหรอกบิม มาดูคนร้องเพลงเขามีดนตรีสด นี่ค่ะ แล้วก็ผู้จัดการร้านของเรานะคะ นี่นะครับ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวสิคะ
ค่ะก็ชื่อแปรนะคะเป็น manager ของที่นี่ค่ะ
โอ้ และจริงๆแล้วก็มีเจ้าของร้านด้วย
ใช่ใช่นะ
ก็คือจริงๆเป็นคุณเดียนะคะ คุณเดียก็เดี๋ยวขึ้น IG ของคุณแต่ด้วยอะขึ้น แล้วก็ขึ้น IG ของคุณเดียด้วยนะคะ น่ารักทั้งคู่เลย เดี๋ยวสั่งข้าวกันดีกว่าทุกคน มีอะไรแนะนำ อ่ะต้องไปสแกนที่โต๊ะอ๋อสั่งที่โต๊ะได้อ๋อโอเคได้ มาค่ะมาค่ะ เย้
อ่ะ
อ้าว
ใช่เพราะว่ามันมี3อย่างโอเคเก่งมากหนู
อ๋อ
อ่ะเราแนะนำเลยเนาะนี่ที่อยู่ตรงหน้าเรามันจะเป็น3เมนูอันนี้แต่พยายามเลือกให้มันแบบไม่เหมือนกันเลยสักเมนูซึ่งตัวแรกที่ขายดีมากนี่เธอรู้ไหมตั้งแต่เปิดร้านมาประมาณ 6,000 จานแล้วนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ตั้งแต่เปิดร้านมาปีกว่าๆใช่เมนูนี้คือโดนขายไปแล้วประมาณ
ไอเมนูนี้เลยใช่ไหม
6,000 กว่าจานใช่โดนขาย
โดนขาย
สิ่งนี้ความพิเศษของเขาก็คือมันจะเป็นเมนูที่แบบไม่ได้เลี่ยนค่ะลูกค้าจะชอบเพราะเหมือนแบบถูกจริตคนไทยอะไรอย่างนี้ไงเป็นแบบผัดพริกแห้งในนี้ก็จะมีเป็นเบคอนสดมีเบคอนดิบด้วยแล้วก็จะมีเป็นหอยลายค่ะแล้วก็
อืม อ่า
signature ก็คือจะ top ด้วยไข่กุ้งที่แบบ
ไข่กุ้งเยอะมาก
เราไม่ห่วงมากเราไม่ห่วงเลยเราไม่ห่วงมาก
ไข่เราไม่ห่วงมาก ไข่กุ้งเยอะมากค่ะทุกคน
ใช่ อันนี้ถ้าแบบคนที่ไม่ชอบเลี่ยนๆก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย
อันนี้
ส่วนตัวที่2ตัวนี้จะเป็นแบบครีมค่ะ แต่ว่าครีมอันเนี้ยมันจะมีความ light แล้วก็จะมีโปรตีนเป็นตัว scallop อันนี้เราก็คัดมาอย่างดีค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นซอสเพสโต้ ดูดิ แซลมอนคือแบบ
แซลมอนไม่ห่วงจริ
juicy มาก
ง
ใช่ ซอสเพสโต้อันนี้ก็จะเป็นแบบสูตร homemade ของทางร้าน ส่วนตัวแต่ชอบอันนี้มาก ยกขึ้นหิ้งอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ฉันชอบมากอันนี้อ่ะแล้วมาถึงเครื่องดื่มไหมเครื่องดื่มอ่ะเครื่องดื่มอันนี้ของคุณบีมบีมคุณบีมบีมสั่งอะไรมาคะ
ยังไม่เคยลองเลย เมนู ได้เครื่องดื่มเลย ชาเขียวว่าอะไรอ่ะ
ชาเขียวอันนี้เป็นมัทฉะลาเต้ค่ะแต่จริงๆน้องจะแยกชั้นสวยกว่านี้นะ
อืมอืม แต่มันละลายแล้วนิดนึง
<laughs> ใช่ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็น signature ของร้านก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น Here Comes the Sun ค่ะตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
fruit punch แต่ว่าเราจะใส่พวก sparkling water เข้าไปด้วย ถ้าใครที่ชอบแบบสดชื่นสดชื่นอะไรเงี้ยแนะนำเป็นตัวนี้เลย ด้านบนเราก็จะ top เป็นผิวเลมอน แล้วก็จะมีเป็นโรสแมรี่ค่ะ อันนี้ก็ชอบกินมากนะ
ยังไม่เคยลองเลย
คือความหวานเขาจะแบบมันไม่ได้หวานมากอะ่ะ มันกำลังดีเลยหวานหวานอมเปรี้ยว
อืม
แล้วก็ตัวสุดท้าย แต่ว่าเป็นกาแฟที่เป็น signature ของร้านค่ะ ตัวนี้จะเป็น Cloudy Hills มันจะอารมณ์เหมือนแบบลูกค้าที่ชอบกินคาปูชิโน่ เพราะว่า base ของเขาตรงกาแฟอะมันจะเป็น honey americano ค่ะ แล้วก็ข้างบนเราจะเป็นนม steam เวลาทานแนะนำทานตั้งแต่ชั้นฟองนมไปจนถึงชั้นนม แล้วก็ค่อยๆไล่ไปจนถึงชั้นกาแฟ ความหอมของนม steam กับความหอมของน้ำผึ้งเขาจะแบบ blend กันได้ดีอ่ะ
ผสมกันดี
อันนี้อร่อยมาก คนที่ไม่เคยกินกาแฟก็กินได้นะเพราะกาแฟใช่เพราะกาแฟเขาไม่เข้มเลย
จริงเหรอ ฉันก็กินได้แล้วก็เมกาโน่อันนี้เมกาโน่ปกติทั่วไปอันนี้ทั่วไป
อ่ะอันนี้อเมริกาโน่อันนี้ของทีมงานก็เลยเอาแอบเอามาพูดหน่อย ใช่ เผื่อลูกค้าแบบคนไหนที่เป็นคอกาแฟอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องแจ้งไว้ก่อนว่าถ้า base กาแฟของทางร้านนะคะ มันจะเป็นคั่วกลางเข้ม อันนี้ก็ดีนะดีมากเลยเรามากินเลยไหม
จะกินแล้ว
ได้
ไม่ต้องดูฉันกินด้วยเขินไปไปจบแล้วบ๊ายบาย
โอเคได้ค่ะขอบคุณมากเลยยังไงก็ enjoy ค่ะ
เดี๋ยวมีของหวานต่อค่ะทุกคนแต่ให้เขาแนะนำมาใหม่
ได้ เดี๋ยวไปเลือกมาก่อน
ถึงเราจะไม่ได้กินกาแฟนะคะแต่เราก็อยากมีแกนะเฟ้ย กินกันเถอะค่ะทุกคน
อันนี้คืออะไรนะฮะ เมนูนี้คืออะไรนะเพิ่งบอกไว้เมื่อกี้
อันนี้คืออันนี้นี่ยากอ่ะชื่อมันอ่านยากเกินอ่ะเอาเป็นว่าเป็นสปาเกตตี้ผัดเบคอนผัดพริกแห้งเห็นไหม
อ่า ง่าย
คลุกก่อนคลุกก่อนค่ะ โหให้มาแน่นสะใจ สมคำล่ำลืออร่อยอันนี้มันจะเป็นแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บๆจริงๆอ่ะบีมเป็นคนไม่กินเผ็ดนะแต่นี้เผ็ดไม่เผ็ดขนาดที่ว่าแบบกินไม่ได้อ่ะที่สำคัญไข่กุ้งเขาให้มาแบบว่าแน่นมากดูสิ อร่อย และชาเขียวของบีม อร่อยมาก ชาเขียวอร่อยมาก อยากลองน้ำอื่น
บอกรสชาติด้วยนะ
มันเป็นแบบมันเปรี้ยวๆอร่อยมันเปรี้ยวๆจบ กินโปรตีนดีกว่าค่ะทุกคนคุณ manager แนะนำว่าอร่อย อร่อยค่ะทุกคน คือแซลมอนเขาให้มาไม่ห่วงเลยอะคือปกติแล้วแซลมอนบางที่อะแซลมอนบางที่เวลาบิมไปกินใช่ไหมบิมจะไม่ค่อยชอบเว้ยถ้าเป็นแซลมอนย่างเขาจะทำมาแบบหนาๆเฟื่อนๆคออะแต่อันเนี้ยคือมันชุ่มฉ่ำอะกินไปแล้วมันไม่แห้งไม่ฝืดคอ ละลายในปากเลยนะแซลมอนอะอร่อยมากไม่เคยกินเมนูนี้เลยอร่อยเมนูต่อไปดีกว่าอันนี้บิมเคยกินแล้ว
คาเปรินี่
ใช่
สัก
คือปกติแล้วบีมอาจจะชอบกินเมนูแบบครีมๆเป็นคนชอบกินอะไรเลี่ยนๆนี่ค่ะ ชอบอร่อย ดูหอยเขาตัวใหญ่มากเลยดิ ตัวแบบเบิ่มๆกินกับเส้น หอยก็คือสดอ่ะมันแบบใหญ่อ่ะเลิศดีมากค่ะ very good จริงดีมากก็เดี๋ยวบีมจะขออนุญาตกินต่อนะคะทุกคนฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูว่าของหวานจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เพื่อนจัดมาให้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะอยากกินของหวานแล้วอะ <laughs> ไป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 
โอเคไป
ไปไป ทาดา ที่นี่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือขนมของหวานค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ ที่นี่คือมีเมนูเด็ดหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันขายดีมากไงคะเมนูเด็ดมันขายดีมากก็เลยแบบมันหมดค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไร 3 อย่างนี้ก็ที่เด็ดเหมือนกันค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ นี่ก็ chewy brownie นะคะทุกคนอันนี้ บีม request เลยเพราะว่าเคยกินแล้วอร่อยมาก แล้วก็อันนี้นะคะเป็น <laughs> คุกกี้ dark chocolate chunk อันนี้ก็ Basque burnt cheesecake ค่ะ เป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ มาค่ะ กินดีกว่า เริ่มจาก อันนี้บิมเคยกินแล้ว อันนี้บิมจำได้ว่าอร่อยมาก เนี่ยอร่อยมาก มันไม่หวานเกินค่ะทุกคน มันแบบเข้มข้นแบบ dark choc ถ้าเกิดใครแบบที่แบบไม่ชอบของหวานแบบหวานจัดอะเหมือนบีมนะ ก็เนี่ยบราวนี่อันนี้ได้เลย กินอีกเดี๋ยวไม่เชื่อว่าอร่อย อร่อย อร่อยจริง ต่อไปตัดเลี่ยนดีกว่า เอาเป็น ชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ เนื้อละเอียดมากค่ะ กินดีๆก็คือละลายในปากเลยนะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลต ใช้มือดีกว่า โหถ้าเกิดกินกับไอติมกับนมอะไรเงี้ย ชาเขียวโกโก้อะไรเงี้ย อร่อยเข้ากันดีเลยอะอร่อย ถูกใจสายของหวานแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากเราอิ่มอร่อยแล้วนะคะ ก็บีมขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆก่อนกลับด้วย แต่ยังไงนะคะก็ต้องขอฝากร้าน Knock Knock Cafe นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ IG นะคะ knockknock.bkk นะคะ แล้วก็ที่ Facebook knock knock bkk แต่ไม่มีจุดอะโอเค ใน Facebook นะคะ โอเคไหมฝากร้านด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆ ร้านเปิดตั้งแต่เช้าถึงกี่โมง 10 โมงถึง 3 ทุ่ม หยุดวันจันทร์ โอเค 3 ทุ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน ฝากนี่เราอยู่ที่รายการร้านไม่ลับฉบับมิตรนะคะ ฝากช่องมิตรกันด้วยนะคะ MiTH นะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ใครอยากให้บีมไป ร้านไหนนะคะ ก็บอกเม้นบอกได้เลยนะคะ แต่ว่าบีมจะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้ พิมพ์บอกว่าอยากให้บีมไปเขาจะได้เอาบีมมาอีก โอเคไหมก็ช่วยๆกันหน่อยนะทำมาหากิน <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากบีมบีม KO ด้วยนะคะ ทุกคนไปดูบีมถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย